สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ Channel ลองทำดูอร่อยดีครับ วันนี้เราจะมีเมนูมาลองทำครับ นั่นก็คือผัดกระเพราปลาดุกทอดกรอบนะครับ เป็นเมนูง่ายๆครับ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึง เพราะเราต้องทำการทอดปลาดุกด้วยนะครับ มาดูส่วนประกอบต่างๆครับว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ผมจะใช้ปลาดุกประมาณ ครึ่งกิโลครับหรือห้าร้อยกรัมนะครับ หั่นทำความสะอาดให้เรียบร้อย ส่วนเครื่องปรุงก็ประกอบไปด้วยซอสหอยนางรม หรือน้ำมันหอยนั่นเองครับซีอิ๊วขาว แล้วก็มีซอสปรุงรส แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็พริกสดจินดากับกระเทียมโขลกนะครับ แล้วก็ตามด้วย พริกชี้ฟ้าแดงครับ เอาไว้เพิ่มสีสันสวยงามนะครับ และอันนี้จะเป็นน้ำก้นครกหลังจากตำพริกนะครับ แล้วก็มีใบกระเพรานะครับ ใบกระเพราเดี๋ยวผมจะแบ่งไว้ผัดครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ทอดกรอบนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำมันพืชนะครับ นี่น้ำมันพืช เอาไว้สำหรับผัดแล้วก็ทอดปลาดุกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการตั้งกระทะเพื่อทำการทอดปลาดุกนะครับ น้ำมันก็ผมจะใช้เยอะหน่อยครับ ปริมาณเยอะหน่อยครับ เพื่อทำการทอดปลาดุกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำมันน้อยเนี่ย น้ำมันจะไม่ท่วมปลาดุกครับทำให้ปลาดุก กรอบช้านะครับ โอเค พอน้ำมันร้อนเราทำการใส่ปลาดุกลงไปเลยครับ ลงไปทอดนะครับ ก็ช่วงนี้เวลาใส่ปลาดุกก็ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้ำมันอาจจะกระเด็นได้นะครับ ใส่ลงไปเลย ปลาดุกครึ่งกิโลนะครับ หรือใครอยากได้ปลาดุกแบบชิ้นใหญ่ๆกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นปลาดุกชิ้นเล็กนะครับปลาดุกตัวเล็กนะครับ เวลาทอดก็จะกรอบไวนะครับ จากนั้นก็ทำการปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ โอเค พอปลาดุกกรอบอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ทำการพลิกขึ้นมา เพื่อเอาอีกด้านบนลงไปข้างล่างครับ เพื่อให้ปลาดุกมันกรอบทั่วถึงนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ สังเกตดูว่าปลาดุกจะติดกันนะครับ เวลาทอดนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราทอดได้ เดี๋ยวทำการตักขึ้นแล้วก็ตั้ง พักไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้มันเย็นแล้วก็ทำการแกะออกจากกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ปลาดุกเราก็ทอดได้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ จะทำการตักขึ้นมา เดี๋ยวทำการพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ทำการแกะ ออกจากกันนะครับ เพราะว่าปลาดุกติดกันเนาะ ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ทำการช้อนพวกเศษต่างๆออกนะครับ ที่มันตกค้างอยู่เพื่อทำการทอดกระเพรานะครับ ทอดลงไปเลย ทอดกระเพรามันกรอบนะครับ ก็อันนี้ทอดไม่ยากครับ ก็แป๊บเดียวก็กรอบเลยครับ ทอดง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ กระเพรากรอบ เดี๋ยวตั้งไว้สะเด็ดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำ ผัดกระเพราปลาดุกทอดกรอบเลยครับ ใส่น้ำมันลงไป ประมาณสองช้อนโต๊ะกับอีกหน่อยๆครับ ประมาณนะครับ แล้วก็ทำการใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ครับ ผัดให้หอมนะครับ ช่วงนี้ผัดอาจจะกลิ่นอาจจะฉุนแล้วก็แรงหน่อยนะครับ ก็ทดทนกันแล้วกันนะครับ ผัดไปเรื่อยๆให้มันหอมนะครับ พอพริกได้ที่เราก็ทำการใส่น้ำที่เราเตรียมไว้ครับน้ำก้นครกที่เรา เตรียมไว้นะครับ ผัดเข้าไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นก็ เรามาทำการปรุงนะครับ น้ำมันหอยหรือซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เครื่อง ปรุงต่างๆเข้ากันครับ แล้วก็เปิดไฟให้แรงขึ้นนิดหนึ่งครับ เพื่อทำการ ให้น้ำมันงวดลงนะครับ เนี่ย ก็งวดไปนิดหนึ่งครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการใส่ปลาดุกที่เราเตรียมไว้นะครับปลาดุกทอดกรอบนะครับ แล้วก็ใบกระเพราสดนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมดนะครับ ทั้งใบกระเพราทั้ง พริกทั้งปลาดุกนะครับ ดูกลิ่นหอมมากเลยครับ จากนั้นก็ทำการใส่พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดกระเพรา ปลาดุกทอดกรอบนะครับ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากครับเพียงแต่ใช้เวลานิดหนึ่งเท่านั้นเองครับ ถ้าอยากทานทานของอร่อยๆก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับสัดส่วนเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ทุกคนสามารถ ลดเพิ่มตามความชอบนะครับปลาดุกเยอะก็เพิ่มเครื่องเยอะไปหน่อยครับ ถ้ามันน้อยก็ให้ลดลงครับ ส่วนรสชาติก็ตามความชอบครับ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวทำการโรยกระเพรากรอบหน่อยครับนี่ใส่ลงไปเลยครับสีสันน่าทานมากครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับหากท่านใดเข้ามาชมใหม่ครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ พร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการติดตาม ของคลิปช่องลองทำดูอร่อยดีครับหากวันใดเรามีการอัพคลิปขึ้นมาใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ ช่องลองทำดูอร่อยดีนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ